ว่าแต่สั่งก็ได้โลดค่ะพี่น้องเอ้ย ว่าในหอยมันก็อยู่ในน้ำเนาะค่ะ แต่ว่าถ้าผู้ใดเห็นกับผู้นั้นก็สิเห็นเด้ หอยเชอรี่ก็แล้วพ่อใหญ่ให้ไปเขื่อนก็เลย พ่อใหญ่ให้ถ้าเห็นหอยเชอรี่เก็บมาให้หน่อยเด้อ บ่ได้กินโดนแล้ว สิก้อยเบิ่งอีกจักบาทสักก่อนพะนะ ตอนนะคะพี่น้องคะ สายๆได้เลย เพราะว่าเพิ่นไปล่อปลาโดยามเช้าก็เลยเก็บขึ้นมา แต่เช้านี่แดดยังไม่ออก หอยเชอรี่มันก็เลยพอได้เห็นมันเนาะค่ะพี่น้องจ๋า มีแต่หน่วยใหญ่ๆอ้วนๆอุ้ยลุ่ยเพิ่นล่ะ ผู้ซอยตาก็สิทำการก้อยกะจกเลยนะคะพี่น้อง บ่ได้ต้มเด้อค่ะ ทำดิบๆนะคะพี่น้องจ๋า จกออกจากหน่วยมาก็เอาตาเอาหยังออกเบิด เหลือแต่หัวหล่อนๆนะคะ หัวหล่อนๆเป็นจั่งใดนี่เด้อค่ะพี่น้อง หัวงามๆหล่อนๆแบบนี้ล่ะ บ่ได้เอาส่วนอื่นนะคะ จกแล้วว่าด้วยนะคะ เราก็จะไปทำความสะอาดล่ะค่ะ เฮ็ดจั่งใดมันจั่งสิสะอาด หอยมันก็มีเมือกเนาะพี่น้อง หลายๆอย่าง เกลือว่าแม่นเบิดท่อพู้นแหล้ว สี่รอบห้ารอบใส่เข้าไปค่ะพี่น้อง ขยำเมือกมันออกเกลี้ยงไม้ลอย อย่าเฮ็ดน้อยๆเด้ เออ มันกะเพิ่นสิบอกหลายๆคนก็บอกว่า ผู้ซอยตาเอาใบบักซีดา เอาใบบักอื้อ ผู้ซอยตาก็เฮ็ดมาทุกขนานพี่น้อง เอาเกลือนี่ล่ะ เกลือหลายๆน้ำก็เกลี้ยงไม้ลอยคือกันนะคะ ถ้าท้ายสุดสุดท้ายอยากให้หัวหอยมันสมัดเข้าก็เนาะ ถ้าเบิ่งค่ะว่าข้อยสิเอาหยังใส่นะคะ หดกุตูพู้นแหล้ว <laughs> ว่าด้วยหอยถึก <laughs> อ่า ล้างอันนี้คือคือเกลือรอบแรก รอบสอง รอบสามนะคะ ที่ล้างอยู่นี่นะบ่ได้ลีคู่อันนี่สี่เทื่อใส่ค่ะพี่น้องเกลือ เอาจนเกลี้ยงมิ่นลิ้นสะอาดสะอ้านพุ่นแล้ว นี่ก็สำหรับเกลือรอบสี่เรียบร้อย ตบท้ายด้วยหดกูตูด คำว่าหอยถึกส้มพะนะ <laughs> บักนาวค่ะพี่น้อง คำว่าบักนาวใส่ปุ๊บมาไม่มีเลยแล้วค่ะพี่น้อง เพราะว่าเมื่อเขาล้างสีน้ำแล้วดิ เกลือกำใส่แต่ละเทื่อแล้วก็ล้างออก กำแล้วขยำขยำล้างออก จนมันสะอาดอีหลีอหลอพู้นพี่น้อง กลิ่นคาวหายเกลี้ยงแล้วก็เมือกหายกะแล่นพู้นน่ะ <laughs> เกินเลิน โอ้ยพี่น้องเอิ้นว่าจั่งใด เมือกบ่มีเลยนะคะ แห้งห้าวๆ ล้างอีกทีหนึ่งแล้วพอถึกส้มแล้วก็สมัดเข้าไป แม้กระทั่งเมือกสิมาเคืองมือก็บ่มีแม้แต่น้อยเดียวละจ้า พี่น้องจ้า ว่าได้หอยถึกบักนาว เรียบร้อยแล้วเราก็จะทำการเนาะพี่น้องเบิ่งค่ะ หัวหอยนี่แน่นตัดปัดอีหลีเด้นี่พี่น้อง ถ้าใครที่กินดิบเขาก็บอกกินเลย โอ้ย สูเฮ็ดต่อพี่น้อง ปากมันสิเบี้ยวพุ่นน่ะ เออ ถ้าเราได้เอาอัน เอา อ่า เขาเอิ้นว่าหยัง เอาตามันออกบ่มีทางที่สิเบี้ยว แล้วก็เฮ็ดสะอาดแบบนี้เนาะ หลายๆคนก็บอกบ่กล้ากินดอก ย้านเจ็บเก้ามาหัว ข้อยก็กินอยู่แบบนี้ก็บ่เห็นเป็นหยังเดะค่ะทุกคนจ๋า ว่าแต่เฮาเฮ็ดสะอาดว่าด้วยก้อยหอย จากนั้นข้อยก็สิซอยซะก่อนล่ะค่ะพี่น้อง สืบเนื่องจากย้านแข้วเขาไม่ดี เราจะซอยน้อยๆนะคะ ซอยใหญ่บ่ได้ดอกค่ะพี่น้อง เพราะว่าผู้ใดกินก็คือแข้วบ่ดีแล้วพะนะ หลังจากซอยเรียบร้อยเราก็จะเอาทำการเอาไปต้มค่ะ เพราะว่าเราเฮ็ดดิบๆเนาะ ถ้าเฮ็ดสุกก็เฮ็ดได้อยู่ค่ะพี่น้องค่ะ โยนลงหม้อละเทื่อเดียว แต่ว่าบ่นิยมเฮ็ดเพราะว่าความ อ่า เมือกมันเนาะ มันสิบ่คักปานใด ถ้าเราเฮ็ดตอนที่ดิบเนี่ยกลิ่นคาวมันจะออกดีมากกว่า ข้อยก็เลือกที่สิเฮ็ดดิบนะ นี่ก็เลยซอยเรียบร้อยก็ลงไปต้มในน้ำเดือดๆ ต้มจนสุกพู้นล่ะพี่น้อง ปิดฝาไว้ เราก็จะไปทำอย่างอื่นรอพะนะ อย่างอื่นที่จะเว้าคือรอคือหยัง เออน่ะก็เตรียมน้ำแข็งหั่นเด้ เตรียมน้ำแข็งใส่น้ำแล้วก็เตรียมล้างหงล้างหอม ล้างอันหัวอ่าข่าไว้เนาะพี่น้อง ถ้าก้อยบ่ใส่หัวข่ามันบ่แซ่บเด้ หลังจากนั้นเราก็เอาหอยขึ้นจากน้ำร้อน ไปโยนลงน้ำเย็นไว้ค่ะ หอยที่มันหดน่ะก็จ้อที่มันถูกอ่าไฟเนาะ ถูกความร้อนมันก็จะหดแล้วก็จะเหนียว พอถูกความเย็นน้ำแข็งเอาลงไปแช่น้ำแข็ง หอยก็สิปึ้งขึ้นมาคือเก่าค่ะพี่น้อง หอยฟื้นคืนชีพ ก็หย่ำกุดๆได้เหมือนเดิมนะคะ จากนั้นว่าติ โอ้ยข้อยก็พี่น้องเอ้ยผิดพลาดบางประการแล้ววันนี้ ข้อยก็ยำหัวปีค่ะ วันนี้สิก้อยใส่ปีคือเก่า เอาไปแช่ใส่น้ำเกลือ เออ ใส่น้ำเกลือหลาย แล้วก็ใส่ปริมาณนานเกินไปแช่ไว้ ปีข้อยก็เลยบ่กรอบค่ะพี่น้อง ปกติแล้วข้อยก็จะใช้กับน้ำมะนาว บังเอิญว่าบักนาวเพิ่นมีไว้พอได้ใส่ก้อยค่ะ เหลือแค่สองลูกสุดท้าย ก็เลยบ่ได้ปาดใส่ปีค่ะ จากนั้นก็เตรียมเลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นข่าเนาะพี่น้องค่ะ อันนี้ก็จะเป็นผักหอม อันนี้ข้อยก็เสียใจอยู่ค่ะ ได้หอยกลับคืนมาฮู้บ่ว่าแม่นหยังเหนียวมื้อนี้ <laughs> หัวปีซะละพี่น้อง หัวปีเหนียวไม่กรอบ ปกติถ้าเราทำสดๆเนี่ยซับๆๆปุ๊บแล้วก็เอาลงฮวดด้วยมะน้ำมะนาวบีบแล้วก็โยนลงเลยเนี่ย หัวหอยกรอบ หัวปีกรอบ สุดยอดค่ะ แต่สรุปแล้ววันนี้หัวหอยกลับมากรอบ แนวพาเหนียวคือหยังหัวปี แถมยังแลเอาบ่อยู่เด้อค่ะ แค่ใส่เกลือ อย่าลืมใส่น้ำมะนาวนะจ๊ะทุกคน เวลาแช่ปีให้มันอยากให้มันกรอบ จากนั้นนะคะได้ที่เตรียมเครื่องแล้ว หอยก็ได้ที่เทเอาน้ำออกแล้วก็พร้อมที่จะปรุงจ้า ปรุงว่าด้วยวันนี้ก็คือเก่าคือหลัง มีหยังก็โยนๆๆลงไปโลดพะนะสิแซ่บเองดอก <laughs> เว้าไปสำหรับปีนะข้อยแช่น้ำเกลือมันก็ทำให้มันเค็มข้อยจำเป็นต้องได้ปั้นน้ำออกกับพี่น้องข้อยบ่อยากเว้าหลาย ความผิดพลาดของฉัน ผู้ไม่ทำคือผู้ไม่ผิดนะคะพี่น้องค่ะ ถ้าผู้ที่ทำมันก็มีผิดแหน่ถูกแหน่หั้นล่ะจักเฮ็ดจั่งใด แต่จั่งใดเราก็มาแก้สถานการณ์เอานะคะก็จำเป็นต้องบีบน้ำมันออก พอบีบมันออกปุ๊บนะคะ แทนที่ปีมันสิย่ำง่ายๆ มันเหนียวเด้ค่ะ ได้มาขยำออกค่ะพี่น้อง เออ ขยำออกจากกันเพื่อที่จะมาปรุงใส่กันกับหัวหอยนี่แหละ ตีๆมันออกใส่หอย บักนาวบีบลงไปค่ะ บีบลงไป บักนาวเหลือส่ำนี้ล่ะกรอบปีสิบ่กรอบค่ะ <laughs> ด้านในค่ะ ใส่น้ำปลาร้าลงไปจักสองช้อนค่ะ ตามด้วยข้าวคั่วพริกขั่วเด้อพี่น้องจ๋า ข้าวคั่วพริกขั่วเราก็คั่วใหม่ๆตั้งแต่มื้อลาบปลานะคะ ใส่เข้าไปหอมๆพู้นแหละ เออ นี่ข้าวคั่วหอมๆใส่ลงไปเลย จากนั้นพะนะ ชูรสค่ะชูรส อุ้ย ชูรสข้อยใส่ก่อนหมู่เนาะ ลืมมันตัดภาพไม่ได้ใส่ชูรสให้พี่น้องเห็น ลืมค่ะทุกคนค่ะ พากเกิน อย่าลืมใส่ชูรสด้วยค่ะ ในคลิปเนี่ย อันบ่ได้ถ่ายเห็นแต่ชูรสข้อยเอาลงก่อนเลย บ่แม่นเจ้าใส่หลายติยาย เจ้าคือบ่ถ่ายคนเอง มือมันหลงตัดออกค่ะพี่น้อง ว่าด้วยก็คนเรียบร้อยหน้าตาก้อยหอยวันนี้ ก็ใส่ปีก็จะเป็นอ้วนรั่วแบบนี้ไม่เห็นหัวหอย เพราะแถวบ้านเขาจะกินปีแกมกันกับหัวหอยค่ะ หลังจากนั้นจะแต่งแบ่งใบบ่ได้กินบ้านเจ้าของนะคะ ตรงที่เฮ็ดนี่คือกระท่อมพาเพลินข้างบ้านผู้ซอยใต้เอง เอาคันซ้ำหอยเครื่องซ้ำบอกคุณป้าป้ารวมพลกันไว้เลยพะนะหอบไปหาเขาเจ้าละค่ะพี่น้องกินผู้เดียวมันบ่แซ่บเพราะยังให้ก็บ่ค่อยกินนะคะเพิ่นบอกว่าวันนี้ก็จะไปเขื่อนไม่กินน้ำเด้อกินข้าวเที่ยงแล้วก็ไปพะนะเออลูกชายก็ว่าวันนี้อ้ำบ่กินอ้ำกินมาม่าแล้วครับแม่เฮ็ดจั่งใดล่ะก้อยหอยเครื่องซ้ำไปหาคนกินซอยสลาพี่น้องก็เอิ้นหาคุณป้าสายป้าสายโอ้ยพอดีกูกำลังหิวพะนะป้าสายก็มาเลยค่ะจัดการเลยค่ะแล้วข้อยก็บอกว่ากินอิ่มแล้วก็เอามือให้ลุงคมนำเด้อเอามือให้แฟนเจ้านำเด้ออันก้อยหอยที่ข้อยก้อยนี่แล้วข้อยก็สิไปตักไปส่งอันเฮือนย่าข้อยย่าข้อยอาจสิย่ำบ่ได้ดอกแต่ว่าเอาไปไว้ให้อันอาวเนาะอาวต้นนะคะผัวอานางอาลาวอาจสิกินอยู่นี่ล่ะค่ะพี่น้องค่ะว่าด้วยกับข้าวก็เฮ็ดแล้วก็หาคนมากินซอยซะละกินวันนี้ก็ผักที่แก้มก็จะเป็นผักคะน้องม้าผักพายแล้วก็สิมีผักกูดมีอ่ามะเขือคืนเนาะค่ะทุกคนจ๋าแซ่บเป็นตาหน่ายแต่ว่าทั้งหมดทั้งมวลก็คือความอยากเด้จั่งแซ่บแนวบ่อยากมันก็บ่แซ่บล่ะคุณป้าสายน่ะเป็นคนที่อยากสุดยอดก็คืออยากที่หลังหมู่ข้อยบอกว่าบ่เซาก็เซาในเถาะมันยังอยู่มื้อแลงจะกินอีกมันสิแน่นท้องเด้พะนะป้าสายว่ากูยังบ่อิ่มเนาะเอาซะเก็บซะพะนะ